สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคการติดตั้งกล้องวงจรปิดแบบง่ายๆนะครับ โดยจะติดที่บ้านที่ต่างจังหวัดของผมเอง ซึ่งกล้องเก่าที่ติดไว้นะครับ ตอนนี้หมดอายุการใช้งานนะครับ พังไป2ตัวแล้วก็อีก2ตัวก็เริ่มรวนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนเป็นกล้องตัวใหม่แล้วก็รุ่นใหม่ให้คุณพ่อนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ากล้องรุ่นใหม่และรุ่นเก่าแตกต่างกันยังไง แล้วก็วิธีติดตั้งแบบง่ายๆ ติดตั้งยังไง มาชมคลิปกันเลยครับ มาดูกล้องตัวเก่ากันก่อนนะครับ อันนี้ติดไว้เมื่อเกือบ3 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็สิ้นอายุไขพังไป2ตัว เห็นไหม ผ่านการใช้งานมาแบบโชคโชนอะฝุ่นเกาะเต็มเลย หยักเยื่อหยักใย อันนี้ตอนนั้นซื้อมาราคาประมาณ700กว่าบาทนะ ประมาณเกือบ3 ปีที่แล้ว ซึ่งตอนนี้รุ่นแบบนี้ก็ราคาถูกลงแล้วนะครับ แล้วก็มันจะมีที่ เป็นตัวรุ่นใหม่เกิดมาหลายรุ่นมาก ซึ่งออปชันอะไรต่างๆ มันก็ดีกว่าเดิมฟังก์ชันต่างๆเนาะ อันนี้เป็นตัวที่พังนะครับ คือใช้งานไม่ได้เลย เนี่ยมันก็รูปทรงแปลกๆนะวะ เหลืองหมดแล้วอ่ะจากสีขาว แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับ เราติดตั้งให้ คุณพ่อคุณแม่ใช้งานเนี่ย ถ้ามันใช้งานยากแล้วก็จะต้องเปลี่ยนแอป กล้องใหม่เนี่ยก็ต้องเน้นนิดนึงนะครับว่าแอปนั้นต้องใช้งานง่ายนะครับ เวลาดูกล้องดูอะไร เวลาแบบเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาหรือใช้ฟังก์ชันเนี่ยมันต้องง่ายๆ เพราะว่าผู้สูงอายุเนาะสายตาก็ไม่ค่อยดี แล้วก็ แกอาจจะไม่ชอบความยุ่งยากฉะนั้นเราต้องเลือกกล้องที่มันใช้งานง่ายๆนะครับ กล้องที่ผมจะมาเปลี่ยนให้คุณพ่อวันนี้นะครับ ก็เป็นของ TP-Link เนาะ ก็ ผมเคยรีวิวไปแล้วล่ะ เป็นกล้อง Tapo นะครับ อันนี้รุ่น C 200 ให้ดูกล่อง อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆเลยนะเนี่ย คือรีวิวให้หลายรอบแล้ว ถ้าเกิดว่าจะ มีสปอนเซอร์เข้าผมก็ได้นะครับ บริษัท TP-Link ผมรีวิวให้ฟรีเลยครับ อันนี้ผมซื้อมาด้วยกัน4ตัวแล้ว ก็ ก่อนที่จะไปติดตั้งนะครับ เราต้องเซตค่าต่างๆให้เรียบร้อยก่อนนะครับ วิธีเซตค่าก็ไม่ยากนะครับ เขาจะมี คู่มือมาให้ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้แนะนำผมให้ดูเป็นภาษาอังกฤษก่อน ก็ทำตามเขาเลย ในแอปก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ ติดตั้งไม่ยาก ของที่ได้มาในกล่องก็ประมาณนี้ ให้เพื่อนๆดูคร่าวๆก่อน มีตัวกล้อง มีเพจยึดกับผนังยึดกับ จุดที่เราจะไปติดนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นสติกเกอร์ว่าเอาไว้ mark รูเวลาเจาะรูยึด ตัวเพจ ยึดกล้องนะครับ แล้วก็สกรูแล้วก็พุกนะครับ ถ้าใครต้องการเอาไปติดตั้งกับ พื้นปูนหรือผนังหรือเพดานปูนนะครับ ก็มีพุกมาให้วิธีเจาะ การใส่กล้องกับเพจยึดนะครับ แล้วก็การใส่ memory card มาดูเล่มใหญ่นะครับ เล่มใหญ่เนี่ยเห็นไหมเขาก็จะบอกเป็น ภาษาไทยนะครับ โหลดแอปมาก่อน แล้วก็ทำตามมีขั้นตอน 1 2 3 ภายในแอปไม่ยากเลย เดี๋ยวจะเปิดให้ดูตัวอย่างก่อนที่จะไป ทำ step อื่นในการติดตั้งกล้องนะครับ แอปโหลดมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แอป Tapo ลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เราต้องสมัคร ด้วยอีเมลแล้วก็มี password ในการเข้าเลยครับเวลาจะนำไปใช้กับมือถือเครื่องที่ 1 เครื่องที่ 2 นอกจากเครื่องที่ set up เนี่ยมันจะได้เข้าง่ายๆนะครับแค่เพียง ใส่อีเมลแล้วก็ password ที่เราตั้งค่าตั้งแต่แรกไปมันก็ใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องมาเซตค่าใหม่นะครับเซตค่าครั้งแรกเครื่องเดียวเท่านั้น หลังจากเราโหลดแอปขึ้นมาแล้วนะครับเราก็ทำตามที่คู่มือบอกนะครับแล้วก็กดเครื่องหมายบวกตรงนี้ แล้วก็จะให้เลือกกล้องจริงๆกล้องของเขาเนี่ยมีอยู่หลายรุ่นอยู่ของเราก็คือรุ่น C200 นะครับ Tapo C200 เราก็กดเข้าไปเลยแล้วมันก็จะหา ตัวกล้องที่จะมา connect กับตัวแอปพลิเคชันเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญเราต้องมี Wi-Fi กระจายให้กับตัวกล้องวงจรปิดตัวนี้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ดู ผ่านมือถือที่ไหนก็ได้นะครับที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็มี memory card ให้เขาด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไป ติดตั้งกันเลยดีกว่าให้เพื่อนๆดูตั้งแต่ถอดกล้องตัวเก่าออกเลยนะครับ สำหรับกล้องวงจรปิดนะครับ รุ่นที่ผมจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนี่ยก็คือมันเป็นกล้อง IP camera เนาะ เราแค่เดินสายไฟนะครับสายไฟ 220 โวลต์มาหาเขามีกี่ตัวก็เดินปลั๊กไฟไปตามจุด ตามกล้องวงจรปิดที่มีเลยนะครับถอดกล้องตัวเก่าออกก่อนนะครับ เห็นไหมครับตามที่ผมบอกไปเรามีกล้องกี่ตัวเราก็เดินไฟ 220 โวลต์นะครับ แล้วก็มีปลั๊ก1ตัวเดินไปหาเขานะครับเพื่อต่อกับกล้อง อันนี้เราใช้ของเก่าได้นะครับผมจะไม่เดินสายไฟใหม่ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับอันนี้เราแค่เปลี่ยนกล้องเฉยๆเนาะตามที่บอกไปเขาจะแถมสติกเกอร์ใสๆแบบนี้นะให้นะครับมันก็จะมีจุด mark รูไว้ให้แล้ว ง่ายสะดวก แปะไปเลย หลังจากเจาะรูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะเอาแผ่นเพจที่ยึด กล้องเนี่ย ติดไป กับรูที่เราเจาะเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็นำกล้องมา ติดตั้งกับแผ่นเพจได้เลย ง่ายๆตามล็อก หลังจากนั้นนะครับ อะแดปเตอร์ที่ใช้ต่อกับ ไฟ 220 โวลต์แล้วก็แปลงไฟเข้ากับตัวกล้องตัวนี้นะครับเราก็เสียบที่ ตัว ด้านหลังของกล้องเลยนะครับ เนี่ยใช้ หัวเนี้ยเสียบ แล้วก็ตรงอะแดปเตอร์นะครับตรง สี่เหลี่ยมเนี่ยเราก็เสียบกับปลั๊กไฟเรา เสียบกับเต้ารับเลย ปล่อยให้เขา set up ตัวเองสักครู่นะครับเขาก็จะหมุนรอบตัวเอง สำหรับ memory นะครับเพื่อนๆต้องใส่ให้เสร็จ ตอน set up กล้องตอนแรกนะครับ มีกล้องกี่ตัวก็ set up ให้เสร็จทุกตัวแล้วก็ใส่ memory ให้ครบทุกตัวนะครับเวลานำมาติดตั้งไว้แบบนี้แล้วเนี่ยเราจะ set up ยากมากแล้วก็ใส่ memory ยากนะครับทำให้เสร็จเสียทีเดียวเลย ตอนนี้กล้องก็ set up ตัวเองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เข้ามาดูที่แอป กล้องตัวที่เราติดตั้งเมื่อสักครู่นี้ก็คือตัวนี้เรามาดูเลย ตอนนี้เขาจะมุมมองกลับหัวอยู่นะครับเราก็ไปเซตค่าที่ตรงฟันเฟืองเนี่ยรูปฟันเฟืองมุมบนขวาเข้าไปเลยครับ แล้วก็ ติ๊กตรงนี้ครับกลับด้านรูปภาพ แล้วก็ตามที่บอกไปนะครับเราต้องตั้งค่า Memory Card ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนที่ set up ตอนแรก เวลาที่ กล้องมัน Connect กับแอปแล้วก็ Connect กับโทรศัพท์เราเรียบร้อยแล้วอ่ะ ก่อนที่จะไปติดตั้งนะครับขั้นตอนสุดท้ายเราต้องใส่ Memory Card เดี๋ยวจะเข้าไปให้เพื่อนๆดูเข้ามาที่ Micro SD Card เนี่ยแล้วก็กดไปที่จัดรูปแบบนะครับก็คือเหมือนการ format Memory Card นั่นเองนะครับอันนี้ผม format มาแล้วผมจะไม่ทำให้ดูนะครับอันนี้ผมเข้ามาให้ดูเฉยๆว่าเข้ามาตรงเมนูไหนเสร็จแล้วนะครับ มาดูกันว่ากล้องจะเป็นไงเห็นไหม มันก็จะเป็นมุมมองปกติแหละ นี่ก็เป็นคลิปติดตั้งกล้อง วงจรปิดด้วยตัวเองแบบง่ายๆนะครับแบบบ้านๆเลยติดจริงใช้งานจริงนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับก็ลองไปหาซื้อนะครับใน Lazada และ Shopee มีขายมีหลายรุ่นหลายราคามากสำหรับกล้อง วงจรปิดนะครับแล้วสำหรับคลิปนี้ถ้าท่านใดดูแล้วมันไม่ละเอียดหรือไม่เข้าใจนะครับจริงๆแล้วช่องผมเนี่ยสอบถามที่คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยผมจะเข้ามาตอบทุก ข้อสงสัยและข้อซักถามนะครับเนื่องจากว่าอาจจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่เพราะว่าทำด้วยถ่ายด้วยแล้วก็คิดไปด้วยนะครับ มันเป็นคลิปแบบเรียวๆเลยมันก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย ถ่ายคลิปนี้ก็หวังว่าจะให้เป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆที่สนใจเนาะไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับช่อง YouTube คำรณสวัสดีนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะตามมานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวจะไปติดตั้งกล้องที่เหลือให้เสร็จก่อนครับ สวัสดีครับ